เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Vios นะครับ ปี 2006 เครื่องเกียร์ดี สีสวยเงาฉ่ำเลย โฉมไฟหยักแล้วนะครับ minor change แล้วกับราคาเพียง 59,000 บาทเท่านั้นครับ คุ้มๆน้ำมันล้วนนะครับ เครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างแน่น บอดี้เดิมๆบางๆ ไม่มีชนหนักครับ พร้อมใช้ได้เลย ไม่เคยแก๊สครับ รถบ้านสภาพเดิมๆ ภายในก็สวยไม่ฉีกขาด ห้องเครื่องเดิมๆขาหน้าบางๆครับ ไม่มีรอยชนหนัก ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่บางแขน ขออภัยครับ หนองแขมนะครับ หนองแขมกทมครับ เล่มเอกสารครบ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ